นี่คือสุดยอดสบู่เหลวที่มีส่วนผสมหลักคือน้ำมันอัลมอนด์กับสารสกัดซากุระที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่เริ่มขาย วันนี้อยากให้คนที่ยังไม่เคยใช้มิสเตอร์ดีอัลมอนด์ซากุระได้ลองใช้
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้
Hot Sale มิสเตอร์ดีอัลมอนด์ซากุระจากขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเท่านั้น
และใครที่ซื้อสบู่มิสเตอร์ดีครบทุก สี่ร้อย บาท จะได้แถม scrub kit อีกเช่นเคย
ไวเลยไวเลยไวเลยนะครับ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง 6 โมงย็น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
อ่ะทีนี้ข่าวทั่วไป นี่กำลังน่าติดตามกันอยู่ทีเดียวฮะเพราะว่าเมื่อคืนนี้คุณอุ๊งอิ๊งลาออก จากหัวหน้าพรรค จริงๆเมื่อคืนเป็นข่าวนะมาลาออกต่อบรรดาที่ประชุมสสเมื่อเช้าวันนี้เองใช่ไหมครับ ก็ปรากฏว่าก็ต้องลาออกใช่ไหมครับเป็นไปตามบริบทซึ่งจริงๆก็อยู่ในความคาดหมายทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นผลพวง นะครับมาจากการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาที่วินิจฉัยว่าคุณอุ๊งอิ๊งนั้น ขาดคุณสมบัตินายกนะครับแล้วก็แล้วก็พ่วงไปด้วยฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง นะฮะ ทีนี้ไอ้พ่วงตรงนี้ ยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลใดๆออกมานะไอ้เรื่องจริยธรรมเนี่ยนะแต่เพียงแต่ว่า เล็งไปข้างหน้าเนี่ย นะครับเดี๋ยวปปชเนี่ยมันก็จะรับเรื่องนี้ซึ่งก็เห็นว่าปปชนี่ขยับแล้วเรื่องนี้ ก็จะรับไปร้องต่อและสุดท้ายเดี๋ยวมันจะไปจบที่ศาลฎีกา นะถ้ามีคำวินิจฉัยว่าฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงนู่นนี่นั่นขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นห่วงนะครับต้องฟังครับ เพราะหัวหน้าพรรคนี่จะต้องไปเซ็นรับรองนะครับผู้สมัครสส ซึ่งเชื่อว่าอีกไม่นานแล้ว เรื่องของยุบสภานี่พูดให้ฟังนะที่รู้ทันมาพูดเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะฮะ ผมว่ายุบสภาเนี่ยไม่เกินพฤศจิกาเนี่ยแหละไม่ทันขึ้นไม่ไม่ทันขึ้นธันวาหรอกท่านฟังเพราะอะไรธันวานี่เปิดสภามาเนี่ยนะครับดีไม่ดีนะฮะฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยเขาจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตรงต้นธันวาเปิดสภาเปิดประชุมสภาปุ๊บเนี่ย นะครับก็อาจจะเป็นอาทิตย์ที่สองหรือไม่อะไรก็ไม่รู้แหละถ้าเกิดการยื่นยุบสภาอ่าโทษนะถ้ายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจขึ้นมาแล้วเนี่ย กฎหมายเขาห้ามยุบสภา เพราะฉะนั้นจะทำอะไรนะนายอนุทินตอนนี้จนตรอกหนักหนาแล้วอย่างที่วิเคราะห์กันไว้ ในคลิปที่แล้วเนี่ย หนักถ้าฟังหนักนี่วันนี้นะครับ รัฐมนตรีช่วยคลัง นะฮะลาออกไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยท่านฟัง ผมแคปไม่ทันนายวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วย ลาออกไปแล้วท่านฟัง <laughs> ทันหรือเปล่า อ่ะลาออกแบบนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีอ่ะท่านฟัง เหมือนกับเนี่ยนะฮะเหมือนกับยอมรับชะตากรรมอ่ะเพราะก่อนหน้านี้นายภควัฒน์ธัญญาวงศ์นี่ นะครับมีคนตักเตือนมาตั้งแต่ก่อนก่อนจะแต่งตั้งแล้วนะ จะบอกไม่รู้ไม่ได้นะครับ จะบอกไม่รู้ไม่ได้เพราะว่าเขาเตือนตั้งแต่ก่อนที่คุณจะตั้งแล้วนะครับนายอนุทิน และคุณเนี่ยเป็นคนแต่งเซ็นแต่งตั้งรัฐมนตรีคนนี้ขึ้นมาแล้วสุดท้าย รัฐมนตรีคนนี้ครับมาครับไปพัวพันกับเรื่องราวของเครือข่ายสแกมเมอร์ อ่ะพัวพันอย่างไรจะมากจะน้อยนะมั้งครับ ก็ ทราบดีนะครับว่าอเมริกันนั่นนะเขาออกรายชื่อชาวต่างชาติและบริษัทต่างๆสี่สิบสามราย เป็นแบ็คลิสต์ขึ้นมานะว่าเป็นเครือข่ายของแก๊งสแกมเมอร์ นะประกอบกับนี่แหละครับสิบแปดกันยายนเนี่ยกฎหมายของพรรครีพับลิกันเข้าสภานะกฎหมาย เอช อาร์ สี่ห้าสี่เก้าศูนย์ กฎหมายตัวนี้ร้ายกาจมากแต่ครับอันนั้นค่อยว่าไปนั่นเป็นในอนาคตนะในอนาคตถล่มแน่ๆแล้วครับที่กัมพูชาแต่จะโดนหางเลขมายังเมืองไทยนักการเมืองคนไหนบ้างหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ นะฮะแต่ว่ามาแต่ว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นแห่งหายนะของฮุนเซนท่านฟัง นะเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะแต่ว่าอย่างนี้ครับที่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีช่วยคลังคนนี้เนื่องจากว่านะครับในรายงานตรงนี้มีระบุชื่อชาวต่างชาติและก็บริษัทสี่สิบสามรายที่บอกว่าเป็นเครือข่ายสแกมเมอร์เนี่ยนะฮะพ่วงมาด้วยเนี่ยนะฮะ ปรากฏก็มีชื่อบุคคลสำคัญนะอย่างเช่นนายฮุนโตอันนี้รู้จักแล้วนะหลานชายฮุนเซน นะหรือนายก๊กอานเนี่ยนะฮะเจ้าของสแกมเมอร์ปอยเป็ดซึ่งเนี่ยครับคนนี้แหละที่คุณคุณอุ๊งอิ๊งปราบซะอยู่หมัด แล้วก็ต้องหนีกระเซาะกระเซิงกลับไปกัมพูชาหมายจับก็ออกในประเทศไทยนี่คือผลงานของพรรคเพื่อไทยนะครับก็เลยอยู่ไม่ได้ไงท่านผู้ฟังครับก็ต้องมาไล่รัฐบาลเรานี่แหละ นะสุดท้ายก็ไล่สำเร็จด้วยการประสานงานนะฮะเขมรนอกเขมรในประสานกันไปอย่างที่ทราบ สุดท้ายเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮุนเซนทายไว้ล่วงหน้าแล้วว่าสามเดือนเปลี่ยน เห็นไหม <laughs> มันมันเป็นแบบนี้ประเทศนี้มันเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ฟังอ้าวนอกจากนายก๊กอานแล้วตัวดีสำคัญมากๆที่เพิ่งเดินคือนายฉืออ่าเฉินจือปรินกรุ๊ปอ่ะท่านผู้ฟังอ่าปรินอ่าแบงก์นะครับที่เกิดขึ้น ซึ่งปรินแบงก์นี่ปรากฏว่าในกัมพูชาขณะนี้ปิดเรียบนะครับแล้วมันกระทบกระเทือนไปยังธนาคารอื่นๆประชาชนแห่กันมาถอนเงินนี่คือความสั่นคลอนทางเศรษฐกิจครั้งสำคัญ คล้ายๆวิกฤตปี สี่สิบ ของเราเลยนะที่มีแบงก์ล้มอ่ะอันนี้นะฮะแบงก์สีเทามันล้มอ่ะปริ้น อ่าปริ้นแบงก์ โดนอายัดเงินในบัญชีนะแม้แต่จะเป็นคริปโตเนี่ยมูลค่า ห้าแสนกว่าล้านนะบัง ชิบหายกันไปเลยทีเดียวทีนี้ประชาชนก็แตกตื่นแห่ไปถอนนะเงินจากธนาคารแล้วนี่มันลามไปธนาคารอื่นๆเนี่ยมันจะยิ่งกว่าวิกฤต สี่สิบ นะที่จะเกิดขึ้นในกัมพูชาทีนี้ตอนนี้วิกฤตอย่างหนักของละแวกใหญ่ มันก็ลามมาเดือดร้อนไอ้พวกละแวกน้อยในเมืองไทยนี่ใช่ไหมครับทั้งนี้ทั้งนั้นท่านครับ เฉินจูเอ่อเฉินจือเนี่ยนะปรากฏว่าเชื่อมโยงกับยิมเลียก นะยิมเลียกและยิมเลียกนี่ก็มีชื่ออยู่ในแบ็คลิสต์นี้ด้วยนะสี่สิบสามรายเนี่ยนะฮะ ยิมเลียกนะฮะซึ่งเป็นประธานอของบริษัท Big Bank บี ไอ ซี นะ บี ไอ ซี Bank ซึ่ง บี ไอ ซี Bank นี่ยังไงนะ <laughs> ปรากฏว่าอย่างนี้นะบางนะไอ บี ไอ ซี Bank เนี่ย หน่อยแน่นะฮะปรากฏว่ามีชื่อนายภควันนะธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยช่วยคลังเนี่ยพัวพันอยู่ด้วย นะครับถ้ามังจำได้ไหมนายอ่า พัก วรภัคธัญญาวงศ์คนนี้รู้ทันเคยเอามาเล่าแล้วเคยเอามาเตือนแล้วว่าเป็นระเบิดเวลาของรัฐบาลนายอนุทิน ซึ่งนั่งรอจนกระทั่งนายอนุทินเสนอชื่อโปรดเกล้าผมถึงเอามาพูด นะครับทั้งหมดทั้งปวงนี้อย่าบอกว่าไม่รู้ล่วงหน้า มีแต่คุณเตือนคุณเต็มไปหมด รู้แล้วรู้แล้ว เนี่ยครับ เนี่ยครับก็เรียกว่ามีชื่ออยู่ในตรงนี้ ทีนี้นะฮะปรากฏว่าจากข่าวเนี่ยเขาบอกวรภัคนี่นะครับ มีชื่อที่จะเกี่ยวพันกับ บี ไอ ซี Bank นะฮะแล้วก็เคยมีหนังสือพิมพ์นะฮะสื่อต่างๆไปสัมภาษณ์วรภัคเลยนะครับบอกรู้จักไหมยิมยิมเลียกนี่รู้จักไหม เขาก็บอกว่าเขารู้จักนะเออแล้วก็บอกว่าไม่ใช่รู้จักธรรมดา ถึงขนาดว่ายิมเลียกนี่มาปรึกษาหารือเรื่องการเปิดธนาคารด้วยนะฮะทีเนี้ยหารือเรื่องการเปิดธนาคารอย่างเดียวหรือเปล่าหรือมีการหารือเรื่องอื่นด้วย นะเนี่ยฮะยืนยัน นะครับยืนยันจากนายวรภัคเนี่ย นะครับว่าตัวเองเนี่ยนะครับเคยคุยเคยรู้จักแต่ในบทสัมภาษณ์บอกว่า ไม่เคยมีชื่อไปทำงานด้วยแต่อย่างใด แต่สุดท้ายนะครับเนี่ยฮะไปขุดกันขึ้นมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับขอไล่หน่อยอ่ะไปขุดกันขึ้นมาเนี่ยท่านฟังดูดินะฮะ ที่ผมให้ที่ที่ผมให้ท่านดูอยู่เนี่ยนายวรภัคนี่ท่านฟังครับนะฮะมีชื่ออยู่ในเว็บไซต์ของ บี ไอ ซี Bank ของนายยิมเลียกด้วย นะครับตำแหน่งนี่ นะเขาบอกว่าเป็นที่ปรึกษา อะไรเนี่ยท่านอ่านดูนะครับนะฮะ เป็นที่ปรึกษากลยุทธ์นะฮะเป็น partner ด้วยนะมีชื่ออยู่ในนั้นเนี่ยนะฮะนี่คือเว็บไซต์ของธนาคาร บี ไอ ซี ของนายยิมเลียกมีชื่อนายวรภัคเนี่ยอยู่ในนั้นด้วย และไม่ใช่เพิ่งมีมีมาก่อนที่นายอนุทินจะแต่งตั้งซะอีกใช่ไหมครับนะแล้วเนี่ยอดีตเก่าแก่นี่รู้ทันเคยเอามาเล่าให้ฟังแล้วว่านายวรภัคนี่ ปรากฏว่าเคยให้เงินกู้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยคนที่แล้วคือนายวรภัคนี่นะครับในเมืองไทยเขาเคยเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย คือทางกรุงไทยเนี่ยนะครับเคยไม่อนุมัติไม่ปล่อยกู้นะครับให้ธนาคารให้ให้บริษัท Earth Energy มาแล้ว นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะมันไม่มีที่มาไม่ค่อยชอบมาพากล แต่สุดท้ายครับท่านผู้ครับพอนายวรภัคขึ้นมาเป็นอดีตขึ้นมาเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารกรุงไทยในในยุคของเขาเนี่ย ปรากฏว่าได้อนุมัติเงิน ให้บริษัท Energy Earth เนี่ยกู้ นะครับมูลค่าเกือบร่วมๆ สองหมื่น ล้านนะท่านผู้ เสร็จแล้วยังไงครับก็ต้องเอาหลักทรัพย์มาค้ำประกันไง เนี่ย <laughs> ฮะคล้ายๆกับกรุงไทยสมัยนาย อ่า นายเจ๊กลิมอ่ะ <laughs> นะที่ไปขอกู้นะพัวพันกันอยู่ตรงนั้นคล้ายๆอย่างนั้นเลยกรุงไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดและนี่มายุคของนายวรภัคนี่ก็อีก นะครับก็เอาเอกสารมาขอกู้ปรากฏว่าเป็นเอกสารเท็จทั้งสิ้นอย่างที่เล่าให้ฟังที่ดินในอินโดนีเซียเนี่ยนะครับปรากฏเข้าไปดูเนี่ยเหมืองสักแอะก็ไม่มีนะเหมืองเขาเรียกว่าเหมืองอ่า เหมือนถ่านหินอ่ะไม่มี นะครับแล้วก็เป็นที่ดินที่อยู่ลึกเลยโอ้โห เหมืองถ่านหินสักแอะก็ไม่มี สุดท้ายครับหลักทรัพย์ก็ปลอมเงินที่กู้ไปก็ไม่คืน ธนาคารกรุงไทยนี่เสียหายร่วม สองหมื่น ล้านเรื่องนี้อยู่ในปปช ส่วนเรื่องที่นายยิมเลียกนะครับรู้จักนายวรภัคและมีชื่ออยู่ในบิ๊กใน บี ไอ ซี Bank นี่ใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องที่ ยังไม่ได้สืบสาวราวความแต่แน่แหละชื่อแบบนี้พัวพันแบบนี้ ผมถามคำว่านี่คือซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ อ่าผมถามท่านฟัง อ่ะข้อหาเนี่ยมันกว้าง ใช่ไหม อ่ารัฐมนตรีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ใช่ไหม <laughs> ใช่ไม่ใช่อ้าวแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยมีชื่ออยู่ในเนี่ยเว็บไซต์ของ อ่าพวกสแกมเมอร์เนี่ย เออบริษัทที่พัวพันกับแบ็คลิสต์ของอเมริกาเนี่ยแล้วมีชื่อคุณอยู่ในนั้นด้วย นะครับไอ้อย่างนี้เนี่ยท่านครับมันลักษณะเป็นไงฮะอย่าว่าแต่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เลย มึงซื่อสัตย์หรือเปล่านี่ยังคลุมเครือ ไม่ต้องถึงขนาดเป็นที่ประจักษ์เอาว่าตอนนี้ซื่อสัตย์หรือเปล่ายังมีคำว่าเอ๊ะไม่ต้องเห็นเป็นที่ประจักษ์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณสมบัตินายวรภัคนี่ท่านฟัง ผมบอกให้ฟังว่า ซอทีเดียว นะฮะซอว่าจะขัดนะครับคุณสมบัติรัฐมนตรีข้อหาซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์จะต้องมีลักษณะแบบนั้น แต่นี่มันมันมันออกเทาๆอ่ะมันออกเทาๆอ่ะมันใช้ได้แหละครับท่านผู้ฟังแล้วเสร็จแล้วยังไงกรรมมันจะสนองนายอนุทินนี่แหละครับท่านผู้ฟังครับเนี่ยฮะ มันจะสนองเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรอ้าวก็คุณเศรษฐา นะครับเคยแต่งตั้งใครเอาไว้อ่า ตัวตนคนนั้นทุกวันนี้นะครับเขาเรียกว่า ทำหนังสือออกมาชี้แจงแล้วนะ ว่าเขาไม่ได้ผิดอะไร นะครับแล้วก็ศาลไม่ได้วินิจฉัยด้วยก็หาว่าเขาเนี่ยนะครับไปยื่นถุงขนมให้กับศาลทั้งทั้งที่ตรงนั้นในกรณีนั้นนะครับท่านผู้ชมครับคดีอาญานี่เขาไม่สั่งฟ้องด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นประเด็นมันก็เทาเทาทึมๆอยู่แบบเนี้ย นะเพียงแต่ว่าเนี่ยครับมันก็กลายเป็นว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์แล้วคุณเศรษฐาเข้าไปแต่งตั้ง นะครับ เป็น รัฐมนตรีว่าการสำนักสำนักนายกใช่ไหมครับ สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญก็ฟันคุณเศรษฐา นะครับหาว่าเศรษฐานั้นเองไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์รู้อยู่แล้ว ว่าเขามีคดีแบบนี้ยังไปแต่งตั้งแล้วนี่ผมถามว่านายอนุทินก่อนจะแต่งตั้งนายวรภัคนี่ขอโทษนะสื่อทั้งหลายมันลงกันในหึ่มตักเตือนแล้วตักเตือนอีกคนแม่งพูดกันทั้งแผ่นดิน นายอนุทินก็ยังแต่งตั้ง ทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่านายวรภัคนี่นะครับโอกาสที่จะมีเทาๆปนเปอยู่นี่ อาจจะมีคุณสมบัติที่ขัดต่อนะฮะคุณสมบัติรัฐมนตรีข้อหาซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่นายอนุทินก็ยังแต่งตั้ง และวันนี้มาลาออก เนี่ยท่านฟังเหมือนกันเลยลักษณะเดียวกันเลย นะครับลักษณะเดียวกันเลยกับคุณเศรษฐาวันนั้น นะครับวันนั้นท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็ลาออกเช่นเดียวกัน นะครับเพียงแต่ว่าศาลเขาไม่พิจารณา นะไม่พิจารณาคนนั้นแต่พิจารณาตัวนายกเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าหาใครไปร้องศาลรัฐธรรมนูญหน่อยฮะ นายวรภัคลาออกไปแล้วก็ไม่เป็นไรล้อเลียนกับคุณสมบัติล้อเลียนกับครั้งที่นะคุณเศรษฐาโดนไล่ออกนั่นแหละ โดนโดนศาลรัฐธรรมนูญปลดนั่นแหละ ก็ดูครับนายวรภัคลาออกไปแล้วดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไงจะวินิจฉัยนายอนุทินซึ่งกำลังจะยุบสภาอีกไม่นานนี้ นี่มันจะยุบสภาหนีกันทั้งทั้งพ่อทั้งลูก นะครับทั้งไอ้คนแต่งตั้งทั้งไอ้คนถูกแต่งตั้งหรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนายอนุทินรู้อยู่แก่ใจแล้วท่านผู้ฟังอย่างที่รู้ทันเคยเอามาพูดนะครับว่ามันลำบากใจหลายเรื่อง นะครับแล้วนี่ล่าสุดนี่นะครับเห็นบอกว่าแต่งตั้งนายวรภัคนี่ เป็นคณะตรวจสอบเส้นทางการเงินสีเทาด้วย <laughs> แต่งตั้งเพื่อนนายยิมเลียกนะครับแต่งตั้งเพื่อนนายยิมเลียกให้เป็นเป็นประธานตรวจสอบเรื่องทางเงินสีเทา นะฮะเออ นะครับนี่เล่าให้ฟังนะทรงแบบนี้และนายอนุทินนั่นฟังครับล่าสุดนี่นี่ออกมาพูดเรื่องนี้ เซ็นยกเลิกไพ่โป๊กเกอร์ต้องปราบการพนันทุกรูปแบบปัดโธ่เอ้ย <laughs> โป๊กเกอร์เนี่ยเขาก็บอกแล้วนะครับที่เขาอนุมัติไปเนี่ยที่คุณภูมิธรรมอนุมัติไปเนี่ยเพราะต้องการมีการจัดการแข่งขัน ซึ่งเป็นการแข่งขันแบบนี้ทั่วโลกในเมืองไทยก็มีแชมป์ นะครับมีคนที่อยู่ในระดับแถวหน้าการแข่งขันโป๊กเกอร์ในระดับที่เป็นกีฬานี่มีทั่วโลก เพราะนั้นเราก็เลยยกเลิกตัวนี้เพื่อให้เกิดมีการแข่งขันนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีการควบคุมไม่ให้เล่นเป็นการพนันว่าไป แต่มาวันนี้นายอนุทินยกเลิกโป๊กเกอร์ นะครับทำทีเป็นคนต่อต้านการพนันท่านผู้ฟัง นี่แต่เบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะท่านดูนะล่าสุดนี่ยังไงฮะ นายฮุนมาเน็ต นะทำท่าจะญาติดีกับอนุทินแล้ว นะฮะเสียงอ่อยเลยนะฮะมาอย่างเงี้ยจะลงนามสันติภาพกับไทยซะแล้วท่านผู้ฟังครับนะบอกว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แล้วก็ยังบอกนะถ้าผู้นำโกรธกันสงครามไม่จบง่ายๆอ๋อจะจูบปากอนุทินเสียแล้ว ก็เลยตั้งคำถามเนี่ยท่านผู้ฟังครับต้องตั้งคำถามไปยังนายฮุนมาเน็ตเนี่ย สงครามมันเกิดขึ้นเพราะอะไรคุณบอกว่าเพราะอะไรที่คุณพูดอ่ะ กัมพูชาจะไม่ยอมเสียดินแดนให้ไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะฮะนิดเดียวกัมพูชาก็จะไม่ยอมขณะนี้กองทัพไทยยึดเข้าไปในแผ่นดินของคุณสิบเอ็ดจุดกลับไปแล้วเหรอกองทัพเขาถอยหรือยังยัง นะครับปราสาทของเราจะต้องเป็นของเราเราจะไม่ยอมให้ตกเป็นของไทยแล้ววันนี้ปราสาทมันอยู่ที่ไหนคุณได้ปราสาทคืนไปแล้วยังคุณมาเน็ตยัง นะครับพื้นที่ทับซ้อนต้องเป็นของกัมพูชาเท่านั้นแล้ววันนี้พื้นที่ทับซ้อนของคุณเนี่ยนะทหารไทยไถเอารถแทรกเตอร์ไถคราดคราดคราดไล่ออกนอกแผ่นดินไปแล้วคุณได้แผ่นดินคุณคืนหรือยังยัง เออแล้วอะไรมันเข้าสิงคุณมาเน็ตให้มันดีกับธรรมนัสเอ้ยให้มันดีกับนายอนุทินเร็วขนาดนี้ท่านฟังครับ มันน่าแปลกดีไหม อ่าผมบอกให้ฟังนะครับตั้งแต่เลิกมาเนี่ย ตั้งแต่อ่ารบกันมานะจนถึงวันที่นายอ่าฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับมาดีกับนายอนุทินวันนี้เนี่ย มีสองเรื่องเท่านั้นแหละที่เปลี่ยนไป นอกนั้นทุกอย่างยังเหมือนเดิมความตึงเครียดชายแดนยังเหมือนเดิมแต่อยู่ๆนายฮุนมาเน็ตนี่นะครับทำท่าจะมาอีอ๋อยอมความกับประเทศไทยโดยที่ทุกสิ่งทุกอย่างของกัมพูชา ยังอยู่เหมือนเดิม ด้วยเหตุผลอะไรปัจจัยอะไร นะครับถ้าไม่มีสิ่งเร้ามากระทบฮุนมาเน็ตจะเปลี่ยนเหรอก็ถามว่าสิ่งเร้าคืออะไรมีอะไรเปลี่ยนไป สองอย่างครับที่เปลี่ยนไปคือหนึ่งเปลี่ยนนายก สองครับคอลเซ็นเตอร์มันกลับมาหลอกคนไทยอีกแล้ว <laughs> และฮุนมาเน็ตก็มาดีกับนายอนุทินจับมือจูบปากทำท่าจะดีกัน นะฮะก่อนหน้านี้นายอนุทินก็ทอดสะพานโอ้โหจะเปิดโด่งเปิดด่านแต่ทหารไม่ยอมอย่างที่วิเคราะห์ ขณะนี้นะครับเขาเรียกว่าลูบหน้าปะจมูกสิ่งที่เคยปูเอาไว้กำลังพันขาตัวเองกำลังนึงนางและต่างประเทศเข้ามายั่วมายวนด้วยเข้ามาเล่นด้วยคราวนี้รัดถึงคอ อย่าว่านายฮุนมาเน็ตเลยครับพ่อนายฮุนมาเน็ตวันนี้นายฮุนเซนเนี่ยทำท่าจะไปซะแล้วมั้งจะอยู่ไม่รอดแล้วนะครับต่างประเทศเข้ามาแทรกแซงแบบนี้เพราะกิจการที่คุณทำเนี่ยมันลามปามไปถึงประเทศอื่นมากมายโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเขาก็มีคนโดนหลอกเยอะแยะมากมายนะท่านฟัง นะครับอังกฤษก็มีเกาหลีใต้ก็มีที่ตอนนี้โลกกำลังจะล้อมกัมพูชาที่ยืนของนายฮุนเซนจะไม่มีอยู่แล้วอย่างที่เคยวิเคราะห์ให้ฟังใกล้แล้วครับจุดจบของฮุนเซนอย่างที่เคยพูดเอาไว้ ตั้งแต่นู่นแหละครับ อ่ากลางปีอ่ะใช่ไหมจำไหมรู้ทันเคยวิเคราะห์เอาไว้ว่านี่คือจุดจบฮุนเซนที่ทำสงครามกับไทยวันนั้นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างแรงของฮุนเซนและเป็นเรื่องที่ทำให้เขามาแขวนตึงอยู่แบบนี้เอาลงไม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนั้นถ้ามึงยอมขอถอยเรื่องคอลเซ็นเตอร์นะครับมันก็จะจบสวยกว่านี้แต่นี่ นะครับมันจะลามปามไปถึงอำนาจฮุนเซนซึ่งจะพังลงหลังจากที่อยู่มานานหลายต่อหลายปีในกัมพูชา วันนี้ผมว่าคนกัมพูชานี่เดือดเต็มที่แล้วอย่างที่วิเคราะห์ปัจจัยให้ฟังนะ ปัจจัยภายในประชาชนนี่ทนไม่ไหว จากการทำสงครามของฮุนเซนกับประเทศไทยทหารตายเป็นเบือทหารเองวันนี้นะหลายๆส่วนของทหารกัมพูชาวันนี้ก็เกลียดฮุนเซน ประชาชนวันนี้ก็อดอยากปากแห้งก็เพราะการเคลื่อนไหวของฮุนเซนเพื่อปกป้องคอลเซ็นเตอร์ของตัวเองที่มันชัดเจนแม้แต่จะปิดข่าวยังไงวันนี้ครับ เรื่องราวมันดังขนาดนี้ยังไงมันก็ต้องได้ยินไปถึงหูคนกัมพูชาเขาบ้างขณะนี้ตกงานนะผู้ฟังไม่มีงานทำเศรษฐกิจตกต่ำอย่างแรง เนื่องจากว่าประเทศไทยปิดด่านรวมไปถึงแรงงานข้ามชาติที่เคยมาทำงานในประเทศไทยก็ทำงานไม่ได้อดอยากปากแห้งเดือดร้อนกันเป็นเบือในกัมพูชา รอแค่นี้นะครับสะเก็ดประกายไฟจากมหาอำนาจสองประเทศจีนกับสหรัฐใครจะหยิบใครจะหยิบยื่นก่อนและวันนี้มันต้องแข่งกันแล้วนะ ระหว่างจีนกับสหรัฐใครล้มฮุนเซนได้ก่อนกัน นะคนนั้นชนะว่างั้นเถอะ นะเพราะตอนนี้สหรัฐเดินหน้าปูปูทางการทูตมาถึงขนาดว่าจะมาร่วมประชุมกับอาเซียนแล้วเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยนะมา จีนมันจะรอไหวเหรอท่านฟังครับนะฮะผมว่าหนุนทหารในกัมพูชาเนี่ยโค่นล้มฮุนเซนซะเลยดีกว่าจะได้เร็ว นะครับอ้าวคุณมเนต <laughs> นะทำท่าจะไปไม่รอดทั้งฝั่งไทยฝั่งกัมพูชานะน่าจะไปทั้งยวง อ่ะนะฮะล่าสุดนายอนุทินก็ยังยืนยันครับไม่ไหวก็พร้อมจะคืนอำนาจให้ประชาชนนะอยากให้รัฐธรรมนูญเดินหน้าต้องช่วยกันนี่ อ่ะไอ้รัฐธรรมนูญเดินหน้า อันนี้ นะฮะมันฝากไปยังพรรคประชาชน ซึ่งวันนี้พรรคประชาชนเองก็โดนแล้วนะฮะสี่สิบสี่สสนี่กลายเป็นพลิกแล้วนะครับทำท่าจะเล่นงานพรรคสีส้มเพราะฉะนั้นท่าทีพรรคสีส้มวันนี้แว้งกลับมาเล่นงานนายอนุทิน ผ่าน นายธรรมนัสนะบัง เห็นไหมครับท่าทีวันนี้ไม่โจมตีนายอนุทินแต่หันไปฟัดนายธรรมนัสทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่านายธรรมนัสนี่นะครับ ไปส่งทนาย ไปฟ้องไอโรมนะครับที่ว่าไปหมิ่นนายเบนเอาไว้ แล้วเรื่องราวอย่างนี้นะบังครับปรากฏว่านายเบนสมิธนี่ไปขอเอกสารจาก ดี เอส ไอ นะครับว่าตัวเองเคยมีคดีในประเทศไทยไหมทนายของธรรมนัสเนี่ยนะครับเป็นคนเดินเรื่องปรากฏ ดี เอส ไอ เนี่ยส่งเอกสารมาชัดเจน นะครับว่านายเบนนะครับที่นายโรมไปกล่าวหาเขาว่าเป็นทุนเทานู่นนี่นั่นนะครับ ปรากฏไม่มีคดีณปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นคำพูดที่เอ่ยไปเนี่ยนะครับถ้าไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันถึงแม้แต่นายเบนจะมีกลิ่นเทาๆขาวๆดำๆก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณไม่มีหลักฐานนะครับยืนยันว่าเขาทำผิดจริงณเวลานี้นะ นะฮะเพราะฉะนั้นคดีแบบนี้ครับเดินหน้าอย่างนี้นายโรมเผลอๆจะโดนหนึ่งร้อยล้าน นะครับจากนายเบนสมิธซึ่งนายธรรมนัสเป็นคนหนุนหลัง ทีนี้ครับก็โกรธเคืองนายธรรมนัสนะหมั่นไส้กันอยู่อย่างนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ไปลงนายกันจอมพลัง <laughs> นั่นแหละครับท่านผู้ฟัง นายธรรมนัสนี่ไม่กล้าครับอ่าไอ้นี่ของแข็งไม่แน่จริงมึงอย่าเข้าไปนะครับมันมันล่อมึงตายแน่นะครับท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นตรงนี้นายโรเองก็แขวะนะครับแล้วก็เอาฝูงสกอยฝูง เด็กแว้นทั้งหลายเนี่ยไปลุมในในกันจอมพลังวันนี้ นะครับโจมตีเรื่องคอร์รัปชันต่างๆนานาอย่างที่เห็นดราม่าระหว่างน้องไอซ์กับกันจอมพลังนั่นแหละท่านฟังครับที่มาที่ไปก็เพราะว่านะถูกนายเบนสมิธฟ้องโดยทนายของนายธรรมนัสนะครับท่านฟังแล้วก็มันส่อว่านะนายนายโรมนี่จะพลาดท่าซะด้วย อาจจะได้อยากจะเคยอาจจะเคยมีความมั่นใจนะครับจากคดีของสวอุปกิตซึ่งศาลยกฟ้องหมิ่นประมาททั้งนี้ทั้งนั้นเพราะสวอุปกิตนั้นเป็นสว ศาลก็บอกว่าเป็นบุคคลสาธารณะดังนั้นนายโรมก็วิจารณ์ได้ตามข่าว แต่นายเบนสมิธเนี่ยเขาไม่มีตำแหน่งอะไรนะครับเขาเป็นประชาชนเต็มขั้นนะครับมันคนละเรื่องกันนะครับท่านสสโรมนะฮะแกว่งปากหาแสงไปเรื่อยสักวันมันจะโดนต่อ <laughs> นะฮะอ้าว พักสักครู่เถอะมั้งครับเดี๋ยวไปดูเรื่องที่จั่วหัวไว้หน่อย ช่วงนี้นะครับกำลังทำงานกันอย่างเข้มข้นตั้งแต่นายอนุทินขึ้นมาเป็นนายกแค่ไม่กี่เดือน นะฮะโครงการทำลายสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยซึ่งทำกันมาต่อเนื่องตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายประยุทธ์แต่ทำไม่ได้ เพราะประชาชนเนี่ยยังรักยังผูกพันกับโครงการนี้มากนะครับแล้วเนี่ยทักษิณติดคุกเนี่ยคนเนี่ยผูกพันกับสามสิบบาท ก็ไปเยี่ยมทักษิณหนักหนามันก็เดือดร้อนนะถึงฝ่ายอนุรักษ์ทั้งหลายซึ่งพยายามจะล้มโครงการนี้พูดง่ายๆอะไรที่ทักษิณทำไว้อยากจะลบไปให้หมดอยากจะให้ลืมผู้ชายคนนี้ให้พ้นจากแผ่นดินไอ้ชื่อผู้ชายคนนี้มันปวดหัวใจของใครบางคนในแผ่นดินนี้ก็ไม่ชอบฟัง นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลงานของนายทักษิณเนี่ยจะต้องทำให้มันเน่า ให้หมดและโดยเฉพาะนี่ผมพูดให้ฟังแล้วแต่ละโครงการของคุณทักษิณนี่ นะครับกว่าจะได้มา แลกมาด้วยอันตรายของตัวเองทั้งนั้นเพราะอะไรครับไปเตะชามข้าวไอ้พวกเหี้ยในแผ่นดินนี้นะไม่รู้กี่กลุ่มต่อกี่กลุ่มแล้วนี่ก็อีกหนึ่งอัน สามสิบบาทรักษาทุกโรคเคยพูดแล้วนะไปเตะชามข้าวของหมอในเมืองเข้านะกลายเป็นหมอชนบทเนี่ยครับได้ประโยชน์ดังนั้นวันนี้เขาพยายามจะดึงเอาผลประโยชน์ต่างๆที่เคยได้ก่อนคุณทักษิณมาเป็นนายกเนี่ยกลับคืนให้หมด โดยเฉพาะสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยนะครับเป็นเป้าหมายเขารู้ว่ายากแต่เขาไม่เคยลดละความพยายามตอนนี้พยายามเริ่มสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนว่าโครงการนี้ไปไม่รอดเพราะขาดทุนนะประเทศชาติจะล่มจมเพราะโครงการนี้กำลังจะปั้นเรื่องนี้ให้เกิดขึ้น พักสักครู่นะครับเดี๋ยวจะแฉให้ฟังพักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดี ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูง แค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้ว
ก่อนจะไปไหนนะครับมีคอมเมนต์จากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมาให้ได้เล่ากันอีกนิดนึงนะท่านผู้ฟังครับเนี่ยเป็นตัวคอมเมนต์ที่อยู่ใต้คลิป เขียนมาเล่ากันแบบนี้ครับบอกว่าผมได้เปลี่ยนสบู่จากยี่ห้ออื่นมาเป็นมิสเตอร์ดีนานแล้วครับ และโดยเฉพาะมะกรูดงาดำนี่ใช้ดีจริงๆครับนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณโด่งจัดรายการดีๆมีสาระต่อไปครับอ่ะนี่ สบู่มะกรูดนะสีเขียวแบบนี้ท่านฟังครับอ่าปรากฏว่าเป็นสบู่ที่ท่านผู้ชายทั้งหลายเนี่ยชอบมากนะครับผู้หญิงบางท่านก็ชอบนะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่อ่าเรียกว่าผมสั้นๆอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะชอบอันนี้มากเพราะมันสะดวกใครที่ชอบความสะดวกสบายเนี่ยสบู่มะกรูดตัวนี้นะก้อนเดียวครบวงจรไม่ว่าจะเป็นดูแลผิวหน้าผิวกายนะครับเพราะมีส่วนผสมมะกรูดนี่จะช่วยไปดูแลเรื่องอ่า จะเป็นเรื่องอาการคันนะครับอะไรต่างๆที่อยู่บนผิวหนังเราเนี่ยนะมะกรูดนี่มันช่วยได้อย่างดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็คงจะรู้นะฮะนอกจากนั้น คุณสมบัติมะกรูดก็คือสามารถดูแลบำรุงเส้นผมได้ด้วยนะฮะก็สามารถนำเอาไปสระผมได้เรียกว่าก้อนเดียวเนี่ย ถูได้ทั้งหน้าทั้งกายแล้วสระผมทีเดียวเสร็จไม่ต้องไปเปลี่ยนหยิบแชมพูหยิบอะไรให้มันวุ่นวายนะแล้วก็หลายท่านบอกเอ้ยเป็นสบู่แล้วเนี่ยมันเหลวไงนะพกพาลำบากไม่ลำบากท่านครับเรามี scrub kit ใช่ไหมฮะเนี่ยเดี๋ยวถ้าเขาแถม scrub kit ก็จัดการไปหรือในตัวแทนจำหน่ายหลายท่านใน Shopee Lazada มีแถม scrub kit ตลอดปีถ้ามันเราเข้าไปดูพอได้ถุง scrub kit มาเนี่ยถ้ามันเคยเห็นใช่ไหมเป็นถุงตาข่ายแล้วมีหูอยู่อย่างเงี้ย ก็สามารถเอาไปคล้องที่หัวก๊อกน้ำนะตรงนั้นแหละครับวิธีเก็บสบู่มิสเตอร์ดีที่ดีที่สุดอยู่ใน scrub kit ตัวนั้นซึ่งเป็นถุงตาข่ายพอแขวนไว้ตรงนั้นเนี่ยนะฮะ เวลาท่านไม่อาบน้ำมันก็จะระบายน้ำออกนะได้อย่างดีทำให้สบู่ที่เป็น shea butter นี่สามารถมีรูปทรงอยู่ได้ยาวนานท่านครับแล้วก็เวลาใช้ก็ไม่ต้องออกมาจากถุงนะขัดทั้งถุงเลย <laughs> มันเป็นถุงที่เพิ่มฟองได้ด้วยนะท่านครับอ้าวก็ลองดูครับนะสอบถามไปที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในรายการนะฮะก็ขอบคุณเป็นล่วงหน้าสำหรับท่านที่ให้คำแนะนำนะฮะ มายังรายการในวันนี้นะครับท่านฟังครับต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับท่านฟัง
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง 6 โมงย็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่ม จะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับ หรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ